เก้าร้อยทองแรกครับ มา มาโอ้โหครั้งแรกมาเลยครับ แต่ว่าขอให้เป็นพี่โดทีเถอะครับทุกคน เก้าร้อยทองแรกของเรานะครับ มาพี่โดครับเบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดไหมเบอร์เจ็ดไหมแบบนี้ไม่ใช่แล้วฮะโอ้โห อุตส่าห์เก้าร้อยทองแรกนะครับมาเลยครับ แต่ว่าไม่ใช่พี่โดนะฮะ อืม ดูท่าทีแบบนี้ฮะ มีโอกาส ไปไกลเหมือนกันนะ แต่ว่าเราก็ยังมีโอกาสนะครับเรียนนูโน่นะครับเมนเนสนะ แบ็กซ้ายจอมบุก ใครกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball นะครับหรือว่าเกมอื่นๆอีกมากมายถูกกว่าเติมเองแน่นอนปลอดภัยต้อง CookieLand Shop นะครับโนหนึ่งเรื่องเติมเกมไวจดบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับเติมง่ายๆที่เพจร้านหรือไลน์ลิงก์อยู่ใต้คลิปเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เก้าร้อยทองแรกครับมา มาโอ้โหครั้งแรกมาเลยครับแต่ว่าขอให้เป็นพี่โดทีเถอะครับทุกคนเก้าร้อยทองแรกของเรานะครับมาพี่โดครับเบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดไหมเบอร์เจ็ดไหมแบบนี้ไม่ใช่แล้วฮะโอ้โห อุตส่าห์เก้าร้อยทองแรกนะครับมาเลยครับ แต่ว่าไม่ใช่พี่โดนะฮะ อืม ดูท่าทีแบบนี้ฮะ มีโอกาส ไปไกลเหมือนกันนะ แต่ว่าเราก็ยังมีโอกาสนะครับเรียนนูโน่นะครับเมนเนสนะ แบ็กซ้ายจอมบุก สวัสดีครับทุกคนครับมาในคลิปนี้นะครับทุกคนก็กลับมาอยู่กับช่อง ARTHiT สองหนึ่ง เหมือนเดิมนะครับทุกคนนะใน อี พี นี้ผมก็จะพามาอัพนะครับ อัพยังไงให้โหดอัพยังไงให้ตึงเหมือนเดิมครับกับ อี พี นี้เลยนะครับ Nuno Mendes นะครับเป็น Showtime อีกหนึ่งคนนะที่อยู่ในแพ็ค Big Time and Showtime นั่นเองนะครับกับทีมชาติโปรตุเกสนั่นเองนะครับทุกคนนะเหมือนเดิมนะใครที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์รวมทั้งกดติดตามให้ผมหน่อยครับทุกคนนะคนละหนึ่งไลค์เลยนะทุกคนนะเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปนี้กันหน่อยนะ มา สำหรับ Nuno Mendes นะครับทุกคนก็สามารถ โอ เวอร์ นะครับไปสูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยสามนะครับก็ถือว่าเป็นน้องสุดเลยนะในแพ็คนี้นะครับที่น้อยสุดนะพี่โดนะครับนี่เลยนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดนะครับใครที่ยังไม่รู้แนวทางการอัพของพี่โดนะไปดูคลิปย้อนหลังผมได้ผมก็รีวิวไปแล้วแล้วก็แนวทางการอัพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะ มา มาดูกันครับว่าสำหรับ Nuno Mendes นะครับจะมีกี่เงื่อนไขนะครับที่จะสามารถทำให้ถึงหนึ่งร้อยสามได้นั่นเองนะครับเป็นแบ็ค จอมบุกอีกหนึ่งคนเลยนะครับปั๊บ เลเวลนะครับเต็มอยู่ที่สามสิบห้าได้มาหกสิบแปด point นั่นเองนะฮะอ่ะก็จัดไปเลยปั๊บ ผมจะพามาอัพนะครับทุกคนสองเงื่อนไขนั่นเองนะฮะอ่ะ ถ้าเรานำทางแบบ auto ไปก่อนนะครับ ปั๊บ auto นะครับนี่ครับ overall เก้าสิบเจ็ดนะถ้าเป็น auto แล้วก็ back กลับมาก่อน หนึ่งร้อยสองนะครับอ่าโค้ชอโมเรนนะตอนนี้พี่ผมใช้นะครับ ผมก็แนะนำ booster ก่อนแล้วกันนะครับ ปั๊บ แบบ booster นะครับผมแนะนำเป็น ถ้าเป็น Defending นะครับไม่เหมาะนะเพราะว่าเกมรับเขาไม่ค่อยโดดเด่นเลยนะครับอ่าก็ไม่ค่อยแนะนำนะสำหรับ Defending นะครับถ้าเป็นเม็ดนี้ ก็ไม่เหมาะเหมือนกันนะครับก็จะเน้นไปทางเกมรับซะมากกว่านะครับ shutdown นะครับก็ได้อยู่นะเออจะมี เกมรับก็ถือว่าไม่แนะนำอีกเหมือนเดิมแต่ว่าได้ speed มาอยู่นะอ่า ก็ไม่แนะนำนะครับ นี่ได้เพิ่มความดุดันมานะครับ ปั๊บ ถ้าเป็น booster นี้นะครับจะเพิ่ม ball control แล้วก็ dribbling นะครับเราสามารถอัพ dribbling ให้ถึง เก้าสิบ ได้นะครับถ้าเราเอา booster นี้นะเออนี่ครับจะได้ balance การทรงตัวด้วยนะครับทุกคน แต่ว่า overall ของเรานะครับทุกคนจะไม่ถึง หนึ่งร้อยสาม นั่นเองนะครับที่ผมแนะนำเลยนะครับนี่เลย booster นะครับ Agility นะครับทุกคนนี่ได้ overall มานะแล้วก็จะมี speed speed ต้นนะครับ balance การทรงตัว Stamina นั่นเองนะฮะ แล้วก็กดไปเลยครับทุกคนโอ้โหแบบหนึ่งร้อยนะครับผมมีหนึ่งร้อยสามพอดีเลยปั๊บอ่ากด back กลับมา นี่ครับก็จะได้หนึ่งร้อยสามแล้วนะถ้าเราอัพแบบ auto นั่นเองนะครับก็มาดูคะแนนกันก่อน สำหรับ Nuno Mendes นะครับในร่างนี้สูงหนึ่งร้อยแปดสิบอายุยี่สิบสองปีนะถนัดเท้าซ้ายนั่นเองนะครับ ก็เป็น attacking fullback นะครับเล่นได้สามตำแหน่งด้วยกันที่ ค่าพลังมันลดนะครับเซนเตอร์ได้ด้วยนะเออแล้วก็ overall รวม rating นะครับสูงสุดแล้วอยู่ที่หนึ่งร้อยสามนะครับ dribbling นะครับแปดสิบสี่อ่าเกมรับไม่ค่อยโดดเด่นนะครับเพราะว่าเขาเป็นแบ็กจอมบุกนะเออแปดสิบเอ็ด tackle แปดสิบสี่ความโดดดันแปดสิบสามในส่วนในเกมรับแปดสิบสองนั่นเองนะฮะ แล้วก็ถ้าเป็น auto นะครับ speed จะโหดมากๆนะครับหนึ่งร้อยสามเลยนะ speed ต้นเก้าสิบหกยิงแรงนะครับอยู่ที่เก้าสิบสามนะ อืมเป็นแบ็ก จอมบุกนะฮะ balance การทรงตัวแปดสิบหกนะครับ แล้วก็ stamina หนึ่งร้อยสองเลยนะฮะ skill นะค่อนข้างสวยนะครับ มี double touch chop turn นะฮะ show control เออ skill สุดพิเศษมีนะครับ long range shooting one touch pass นะครับ dribbling นะครับ หรือว่าเป็น skill การ crossing มีนะ อืม ก็ถือว่าค่อนข้างแจ่มอยู่นะสำหรับ skill นะครับ ผมว่า speed นะครับค่อนข้างเยอะไปหน่อย หนึ่งร้อยสาม นะฮะ ใครที่อยากได้นะครับ dribbling นะครับให้ถึง เก้าสิบ ตอนนี้ แปดสิบสี่ นะ โอ บอ ไส้นอกนะครับ ก็ได้ หนึ่งร้อยสาม เหมือนกันนะครับ ผมจะพามาอัพแบบนี้เลยนะครับ อ่า เราจะมาลดนะครับ speed นะครับ ให้เหลืออยู่ที่ สิบสอง จาก สิบสี่ แบบนี้เลยนะครับ ให้เหลือ สิบสอง นะ เออ แล้วก็ speed นะครับ ตอนนี้มี แปด speed ต้นนะครับ ให้เหลือ เจ็ด แบบนี้นะครับ เอามาใส่ dribbling ให้เป็น เก้า นะครับ ปาบปาบปาบ เหลืออยู่หนึ่ง point นะครับ อ่า ขอจัมปั๊บมาเพิ่มเป็น เก้า แบบนี้ครับ ก็กด back กลับมา นี่แบบที่หนึ่งนะครับ แบบที่หนึ่ง หนึ่งร้อยสาม เหมือนกันนะครับ ถ้ารวมแบบ auto ก็เป็นแบบที่สองแล้วนะครับ อ่า ผมให้เป็นแบบที่หนึ่งแล้วกันนะครับ แบบแตกต่างนะครับ ก็จะเพิ่ม dribbling นะครับ ให้เป็น เก้าสิบ นั่นเองนะครับ อ่า ball control นะครับ การควบคุมบอลจะดีขึ้นมาหน่อยนะครับ แปดสิบหก ด้วยกันนะครับ ถ้าอัพแบบนี้นะ อืม แล้วก็ tight possession นะครับ แปดสิบห้า นั่นเองนะครับ เกมรับก็ไม่ค่อยโดดเด่นมากนะครับ speed นะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสอง อยู่เพราะว่าได้ boost จากโค้ชด้วยนะ เออ หนึ่งร้อยสอง speed ต้น เก้าสิบห้า นะฮะ แล้วก็ยิงแรงอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด นะครับ balance การทรงตัวอยู่ที่ แปดสิบห้า นะครับ stamina หนึ่งร้อย นะครับ โอ้โห อึดเต็มถังแน่นอนนะครับ นี่นะครับ ใครอยากได้เลี้ยงบอลนะครับ dribbling ให้เป็น เก้าสิบ นะ ก็เหมาะเหมือนกันนะ ผมว่าเขามีในเรื่องความเร็วนะครับ อาจจะไปกับบอลได้ดีขึ้นนะ เออ แล้วก็มี skill double touch ด้วยนะครับ แต่ว่านะครับ ใครที่อยากได้ speed ต้นนะครับ ให้ถึง เก้าสิบเก้า นะครับ แล้วก็ balance การทรงตัวให้เป็น เก้าสิบ นะครับ อ่า แบบที่สองครับ มาเลือกกัน ผมว่าแบบนี้ก็อาจจะเป็นยอดฮิตเหมือนกันนะ ทุกคน อ่า dribbling นะครับ ให้เหลือ สาม เลยนะครับ โอ้โห กลับตลบัดเลยนะครับ นี่ให้เหลือ สาม แล้วก็ passing นะครับ ให้เป็น ห้า ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็มาเพิ่ม แล้วก็มาลดนะครับสำหรับ speed มาเพิ่มใส่ speed ต้นนะครับ speed ต้นตอนนี้มี เจ็ด เพิ่มใส่เป็น สิบเอ็ด นะครับ ปั๊บปั๊บปั๊บนี่ครับ ขาดอยู่หนึ่ง point นั่นเองนะครับ ขาดอยู่หนึ่ง point นะ อ่า ขอก็แล้วกัน ปั๊บ นี่ เป็น สี่ แบบนี้นะครับ เอามาใส่ให้เป็น สิบเอ็ด เหลืออยู่หนึ่ง point เอาไปใส่จัมป์เหมือนเดิมนะครับ จะได้เพิ่มความแข็งแกร่งด้วยนะฮะ แบบที่สองนะครับ นี่เลย ห้า สาม สิบเอ็ด สิบสอง สี่ หก แบบนี้นะครับ กด back กลับมา หนึ่งร้อยสาม เหมือนเดิมนะครับสำหรับไส้นอกนะฮะ ก็มาดูกันในแบบนี้นะครับแบบที่สอง dribbling นะครับเดี๋ยวอยู่ที่ แปดสิบสาม นะครับจะลดลงมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับอืม ในการควบคุมบอลเรียงบอลอาจจะน้อยลงนะฮะ speed นะครับหนึ่งร้อยสอง speed ต้น เก้าสิบหก นะครับแล้วก็ยิงแรงอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด นะครับจะเพิ่มมาครับ balance การทรงตัวให้เป็น เก้าสิบ นะครับแล้วก็ stamina หนึ่งร้อย เหมือนเดิมนะครับจะได้ speed ต้นนะครับจำๆแบบนี้นะครับ เก้าสิบห้า เก้าสิบเก้า เลยนะครับทุกคนโอ้โหก็จะได้ balance นะครับไปกับบอลได้ดีขึ้นนะอืม แต่ผมก็แอบเสียดายนะครับในใจผมอยากได้ dribbling ให้เป็น เก้าสิบ นะทุกคน อืมอยากได้ให้เป็น เก้าสิบ นะ เออ ถ้าแบบนี้นะครับถ้าเราอัพแบบ speed ต้นให้เป็น เก้าสิบเก้า แบบนี้นะครับ เราลองมาเปลี่ยนโค้ชดูนะครับเป็นอาร์เตต้า อาร์เตต้านะครับจะได้พิษสง speed ต้นมากขึ้นนะครับอาร์เตต้าลองบอลนะฮะปั๊บ หนึ่งร้อยสามเหมือนกันนะครับ รอดู speed ครับ รอดู speed เลยครับ ปั๊บนี่ครับ speed จะได้เป็นหนึ่งร้อยนะฮะแล้วก็ speed ต้นนะครับ speed ต้นนะครับขออภัย speed ต้นเป็นหนึ่งร้อยแล้วก็ speed นะฮะอยู่ที่หนึ่งร้อยหนึ่งนะฮะโอ้โหดูครับถ้าใช้เป็น อาร์เตต้านะฮะเออแต่ว่า dribbling เราจะลดลงไปอย่างชัดเจนเลยนะครับ อืม ถ้าเราเอาโค้ด ถ้าเราเอา dribbling นะครับให้เป็นเก้าสิบนะครับ speed ต้นของเราจะได้แค่เก้าสิบหกนะเก้าสิบหกผมว่าก็ตึงเลยนะทุกคน หรือว่าเราจะเอาไปเพิ่ม dribbling ดี เลี้ยงบอลเราหายเลยนะทุกคน เออ เออเราลองเน้น speed ดูแล้วกันนะครับไปก็ต้องไปให้สุดนะครับถ้าแบบนี้ไม่ work นะครับผมก็จะทำการรีวิวให้ทุกคนได้รับชมนะก็จะลองอัพแบบ dribbling ให้เป็น เก้าสิบ ดูนะครับนี่ใครที่อัพแล้วนะครับทุกคนสำหรับ Nuno Mendes นะครับอัพสายไหนกันบ้างอัพแบบไหนนะก็สามารถมาเม้นมาแชร์ในคลิปนี้กันได้เลยนะครับทุกคนในคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะใครที่ยังไม่กดไลค์กดติดตามก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับทุกคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ